สวัสดีค่ะหนูนาจากเพจที่ดินสวย789นะคะวันนี้หนูนาพามาดูที่ดินแปลงเล็กค่ะที่บ้านสวนคลอง14นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะเป็นที่ดินแปลงเล็กเนื้อที่เริ่มต้น100ตารางวานะคะทั้งหมดประมาณ80กว่าแปลงค่ะที่จะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะเป็นที่ดินทั้งหมดนะคะที่อยู่ด้านหลังของหนูนานี้นะคะที่ปักธงนะคะที่ดินถมแล้วนะคะสวยมากๆค่ะแปลงละ100ตารางวานะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ80กว่าแปลงนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ ที่ดินที่บ้าน ดินแนวสวนเกษตรค่ะตรงนี้เรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะหลายแบบหลายขนาดด้วยกันนะคะท่านใดนะคะที่หาที่ดินนะคะเนื้อที่ตั้งแต่แปลงเล็กไปถึงแปลงใหญ่นะคะ 2-3 ไร่เราก็มีให้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะ ที่นี่นะคะผังเดิมของโครงการนะคะ ออกแบบได้อย่างสวยงามมากค่ะตรงกลางนะคะจะมีวงเวียนใหญ่นะคะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้นะคะทั้งหมดเลยนะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะเข้ามายังแปลงที่ดินนะคะเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นนะคะอยู่ถนนรังสิตนครนายกกม35ค่ะเข้าทางด้านข้างนะคะของร้านบิทเทอร์สวีทนะคะถนนก็เป็นถนนสาธารณะอีกด้วยนะคะที่นี่นะคะ และก็ยังอยู่ใกล้นะคะมสวองครักษ์นะคะโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์นะคะอยู่ใกล้กับหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับค่ะ และยังมีเงื่อนไขนะคะให้ลูกค้านะคะสามารถซื้อสดหรือผ่อนได้ทุกเงื่อนไขเลยนะคะใช้เพียงแค่บัตรประชาชนแล้วก็เงินดาวน์นะคะไม่ได้เช็คเครดิตไม่ได้เช็คบูโรใดๆทั้งสิ้นนะคะที่นี่นะคะ ฝากลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เข้ากลุ่มนะคะไลน์กลุ่มของหนูนาด้วยนะคะที่ดินสวย789นะคะเราจะมีแปลงเล็กนะคะที่ดินแปลงเล็กไปถึงแปลงใหญ่นะคะที่องครักษ์นะคะนครนายกนะคะอีกหลายแปลงทีเดียวค่ะตรงนี้ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศโดยรวมของโครงการนะคะย้ำนะคะที่ดินแปลงเล็กนะคะเรามีให้ลูกค้าจับจองนะคะเร็วๆนี้นะคะที่ดินถมแล้วสวยๆแบบนี้เลยค่ะถนนก็กว้างนะคะตรงนี้นะคะประมาณ10กว่าเมตรได้เลยนะคะตรงนี้ถนนนะคะ เนี่ยค่ะถนนหน้าแปลงนะคะซ้ายขวานะคะแล้วก็ฝั่งด้านโน้นก็ยังมีที่ดินของเราด้วยนะคะเนี่ยค่ะรอบโครงการเดิมทั้งหมดนะคะ1,000 กว่าไร่เลยนะคะตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินของโครงการเราเกือบทั้งหมดนะคะตรงนี้ สวยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โครงการบ้านสวนคลอง14 นะคะ ตอนนี้เรายังมีเปิดแปลงใหญ่อยู่นะคะ 1 ไร่นะคะ ที่เปิดอยู่แล้วนะคะ เป็นโซน B ของโครงการนะคะ เนื้อที่ 485-488 ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้น 5,200 บาทถึง 7,000 บาทค่ะ ถ้าใครหาที่ดินแปลงละ 1 ไร่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ส่วนแปลงเล็กๆนะคะ ที่จะเปิดขายเร็วๆนี้ หนูนาจะอัปเดตผังแล้วก็ราคานะคะ เข้าไปไว้ในกลุ่มให้นะคะ ให้ลูกค้าติดตามได้ทางช่องทางไลน์กลุ่มนะคะ หรือติดตามทางหน้าเพจได้นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อพี่ๆน้องๆนะคะ หรือญาติพี่น้องนะคะ ที่สนใจหาที่ดินนะคะ เงินผ่อนแนวบ้านสวนเกษตรให้ด้วยนะคะ วันนี้หนูนาลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ